ผิวดำละ
สีผิวเลยใช่ ขำ วันนั้นพาไปเล่นอยู่
อ๋อ
แพ้
ชอบ
เข้าไปดูของนางเหรอ
แพ้
แต่เล่นเล่นดีนะ
เล่นเป็นปะ
แป๊บแป๊บเดียวก็ใกล้คะแนนใกล้น้ำแล้วอะ คะแนนว่าเก่งกว่าพี่ผา
เออพี่เล่นไม่เก่งพี่ชอบแต่งตัวบอกเข้าไปก็
เล่น
เอานี่ก็
เล่น
เข้าไปแต่ง
ไม่มีเพื่อนแต่งตัวแล้วดิ
เสร็จแล้ว
เออไม่มีเพื่อนแต่งตัวแล้วอ่ะจักรจุนชอบไปไปเฮียแต่งตัวกัน
จิกจูนคิดถึงมันอะ
เออ
ปวดท้องว่ะ
ไม่มีใครมาพูดเหนื่อยให้ฟัง
แต่ไม่อยากวิ่งไปเข้าห้องน้ำ บ้านสองว่าเวลากินข้าวห้ามวิ่งไปเข้า โอ๊ย ไม่ไหวแล้วอะ
นี่คือละ นี่คือละพูด จักรจุน
ถ้ามันดูอยู่มันด่าแล้วนั่นแหละ
ข้ารักจักรจุนนะ แต่รู้พี่จักรจุนไม่ไหวจริง
เฮียเราไม่สบายอะเฮียทำไงอะเฮีย
โอ๊ยไม่ต่างไม่หนูเอ้ย
มันเริ่มไม่ขาวแล้วว่ะเฮีย พอสั่งมาเยอะๆอะ
อ่ะเป็นยังไง
ข้างในมันเขียวอะ
ดำ
ทำก็แย่ละ
นี่ ถ้าคิดถึงจักรจุนต้องโดนนี้ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ดึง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  โคตรหาเลย เล่นเกมดีกว่า หลับไปแล้วมั้งคนเล่นกีตาร์เนี่ย เล่นได้สักพักง่วง ไปแต่งตัวต่อละ